สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว ปุญญิศา ปริญญานพคุณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มาจากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี ถ้าถามถึงเหตุผลที่ทำให้อยากเข้าร่วมกิจกรรม We mahidol campus tour คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อนอื่นต้องบอกว่าตั้งแต่ขึ้นมัธยมปลายมาดิฉันได้รับทุนการศึกษาระดับที่ 1 จากโรงเรียน ซึ่งมาจากความพยายามตั้งแต่มัธยมต้น ที่มีความชอบและสนใจเรื่องของสุขภาพและกายวิภาคศาสตร์ เวลาที่ได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะชีววิทยาจะรู้สึกตื่นเต้น และอยากที่จะเรียนรู้เสมอ อีกทั้งยังมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับบุคลากรทางการแพทย์ในครอบครัวทำให้ได้เห็นคุณค่าของการทำงานที่ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาผู้ป่วย แต่ยังสร้างกำลังใจให้กับผู้คน ดิฉันคิดว่าตนเองมีจุดเด่นที่เหมาะสมกับการเรียนแพทย์คือ มีความมุ่งมั่น ขยัน อดทน พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีหัวใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่มีความกลัวหรือรังเกียจ ดิฉันเคยได้รับโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายแพทย์หลายครั้ง เช่น การได้รับคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมแคมปัสทัวร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีทั้ง 6 หลักสูตร ในวาระครบรอบ 60 ปี รวมถึงการได้เข้าชมและเข้าร่วมกิจกรรมห้องนิติเวชที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์และทำจิตอาสาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้มั่นใจว่าตนเองมีความฝันอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งยังเห็นเป็นโอกาสที่จะได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ ที่มีจุดมุ่งหมายและความฝันเดียวกันสำหรับดิฉัน คณะแพทยศาสตร์ไม่ใช่เพียงสถานที่เรียน แต่คือพื้นที่สำหรับการเติบโต การเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองทั้งด้านวิชาการและจิตใจ เพื่อหล่อหลอมให้ก้าวไปสู่การเป็นแพทย์ที่มีทั้งความรู้ความสามารถและหัวใจที่มุ่งมั่นเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าและนำไปเป็นพลังในการเตรียมตัวเพื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพแพทย์ในอนาคตขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและพิจารณา สวัสดีค่ะ